นึงนิน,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 น่ะปุงไว้ก่อนมูกินก่อนมูอเจอบางดึกเกาดึกเกาเลยบน,นเดชนก็ไปมูเขาก็ปุงมันแดดจะู่นดึกเรียบร้อยเลยแน่นอนขนาด กินข้้งหนาหมดเมีปัน้นเออได้นนั่นได้ไหม <laughs>